นั่นหมายความว่ามันไม่มีการพัฒนาเลย มันดีอยู่แล้วไง แล้วมันก็ไม่มีการพัฒนาเลย สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนที่กำลังรับชมและรับฟังกันอยู่ในช่อง I am สุธี วันนี้เรามาคุยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ การเปลี่ยนแปลงหลายๆคนกลัวการเปลี่ยนแปลงมากเลยว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือเปล่า หรือการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้ชีวิตของเราแย่ลงหรือเปล่า เฮ้ยฉันไม่อยากเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเลย เพราะฉันทำแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ความคิดแบบนี้ไม่โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เฮ้ยจริงครับว่าการทำแบบนี้มันดีอยู่แล้ว การทำในชีวิตประจำวันเดิมๆที่เคยทำมามันอาจจะดีอยู่แล้ว แต่นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่ามันไม่มีการพัฒนาเลย มันดีอยู่แล้วไง แล้วมันก็ไม่มีการพัฒนาเลย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงสำคัญครับ มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งของใครก็ไม่รู้ ซึ่งผมจดบันทึกไว้นานมากๆแล้ว เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มันเป็นบทความเก่าของผมด้วย ซึ่งผมไม่ได้ใส่เครดิตไว้ว่าเฮ้ยใครเป็นคนเขียนไว้วะ ผมไปอ่านมาจากไหน ผมไปเรียนรู้มาจากไหน ใจความสั้นๆแบบนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด แต่การที่เรากลัวการเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือเรื่องที่แย่ที่สุด อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง แต่ให้กลัวการที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นั่นแหละครับ นี่คือบทความสั้นๆที่ผมเขียนไว้ แล้วผมไม่ได้บันทึกไว้ด้วยว่าใครเป็นคนเขียน ขอขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มีหัวหน้าคนหนึ่งนะครับ เคยบอกผมว่าการคิดที่จะเปลี่ยนแปลงดีเสมอ เพราะทุกๆครั้งที่เราคิดจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นคือเราต้องการทำให้มันดีขึ้น ถูกต้องไหมครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ชอบมันเถอะครับ การเปลี่ยนแปลง ถ้ามันไม่ดีก็แค่กลับมาทำเหมือนเดิม แต่ถ้ามันดีเท่ากับว่าเราพัฒนาไปอีกหนึ่งขั้น อ่ะสำหรับวันนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็นำไปใช้กันได้ แต่ว่าใครคิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ดีหรือยังไง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ